ท็อปสิเลี้ยงอ้าย
เบิ่งอยู่ห่างอยู่ไสก็สองพันกว่าสองพันกว่า
เอา
ซื้อหยัง
บัตรคาดก็สิไปได้ไปได้
เอานมได้บ่
ไปได้อยู่อั่น
ชาเขียว
มันมีนมซื่อ
อ๋อนมอั่น
เท่าไหร่สองพันแปดเออ
อ่า
ๆนมปั่น
พันแปด
ชานม
เพราะว่ามันสิลดหลาย
เออๆ
พันแปดพุ่นแหม
นี่เด้ชานมปั่น
เออเอา
นี่
เออๆแบบใดก็ได้เอามาโลด
ดึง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 
กูก็ไปกับลูกค้าเนาะกูปันเขาก็จะซื้อให้กูกูจะเอาเอาสีแดงจ้า
เอาถือให้ฉันแหน่ซั้นน่ะ ฝากแหน่
นี่อันอันนี้กูก็คิดเป็นสองนาที
ไปเฮาไปเถอะ
อ้าวเนาะ
พี่น้องอันนี้มาพอ
แม่มึงบาดนี่
มาพอบักเจริตในตำนานนะคะนี่
ซ้ำหา
เขาจะดีจั่งใดบ่
ไอ้แพ้ตัวนั้น
เออบักเจริตในตำนาน
ซ้ำนัดกันไว้เท
ว้ายคันพ่อกันบ่ขาดทุนก็ได้กำไรละไป
อายุจักปีแล้วเดี๋ยวนี้นาย
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดป๊าด
ยี่สิบเก้าย่าง
หากินได้อีกโดน
กำลังพอดี
กำลังพอดี
เขาเอาอยู่นี่เจ้าของสิหากินบ่ได้โดนสมบัติ
คือเฒ่า เฒ่ากาย เฒ่ากายผู้สามสิบสี่สิบ
หัวหัวคือชื่อกวน
เออโอ้
อ้ายสามสิบหกแล้วเดะ
เออ
เออ
เขาก็หูจักเราตั้งแต่เรายี่สิบแปดด้วยกันนะตะกี้ข้อยก็สิบกว่าเนาะ
เออ
แม่นบ่
แต่กี้ใส่ชุดนักเรียนพู้นเดะ โอ้เพิ่นขาว มันขาวอยู่แล้ว ขาวกว่านี้พู้นแต่กี้
เช้าก็นี้อีกเช้าก็นี้อีก
ระเบียบไปทางพู้น ไปหลังเวที
เดือด
มันเป็นหยังมาลำละแหล่โลดเป็นหยัง
เอามาสู่
เอ้า มันบ่ได้นอนเดะเราก็อยู่กับ
เข้าสู่
นอนบ่ตรง
ลมกับหยัง
สวัสดีพี่น้องคร
เวลา
พี่น้องครับมาเจอ
ับ
อั่น พระเอกระเบียบวาทะศิลป์อยู่ปั๊ม ปตท. ผานกเขานะครับ สวนทางกัน
ตอนแรกเขาเขาบ่ได้ว่าสิเลี้ยงเดะ
อันนี้เป็นวิถีของหมอลำเลยนะครับ
อืม
เขาจับกล้องมาถ่ายเขาก็ต้องได้เลี้ยงเดะ
หากิน ไปเรื่อยๆแต่ละวงก็สวนทางกัน คันแต่ คัน คัน อันนี้คือเป็นสถานการณ์ปกติแต่ละวงออกงานนี่ หาโอกาสยากเดะสิได้เจอกัน
แม่นครับ
ที่พี่น้องเห็นได้ไปแสดงนำกันนั่นคือมันเป็นช่วงโควิด ต่างคนต่างตกงาน แต่ว่าคันงานเข้าสู่สภาวะปกติแล้วก็งานไผงานมัน
ได้จักแสนเกาะบ่หั้น ได้จักแสนเกาะบ่หั้น
อิหยัง
ก็สิได้มาเจอกันจั่งซี้ล่ะ
ลอตเตอรี่ได้จักแสนเกาะบ่หั้น คลิปคลิป
แต่ก่อนนี่อ้ายสิเว้าให้ฟัง ไปนำรถบัสแม่นบ่
เดี๋ยวของกูลงมาขายก่อนนะ
เพิ่นก็สิพาจอดกินข้าวเนาะ คันสมมุติว่ามาทางชัยภูมิจั่งซี้ก็สิจอดอยู่ช่องสามหมอจั่งซี้
แม่น
ก็จอดโทมกันหลายเดะ รถบัสระเบียบ รถบัสประถมจั่งซี้ ไปส่องเบิ่งกันผู้นั้น อั่น นางเอกเพิ่นเป็นผู้จั่งซั้นจั่งซี้นี่เดะพระเอก พระเอกตั้มต้องรักเป็นผู้จั่งซี้จั่งซี้ก็ไปเบิ่งเขาเดะ เออ ก็ต่างคนต่างบ่เคยเห็นกันนะ ก็รู้
บ่เคยเห็นกันยามกลางวัน
นางเอก
รู้แต่ว่าผู้นั้นผู้นี้อยู่วงนั้นวงนี้ อ่าวง
อืม
วงประถมมีผู้นี้ วงระเบียบมีผู้นี้ซื่อซื่อก็บ่ได้สนิทกันนะ มา มาสนิทกันตอนมี Facebook นี่ล่ะ
แม่นครับ
แม่น
แม่น แต่กี้
ได้คุยกันเนาะ
ครับ
ทั้ง
เริ่มได้คุยกัน
ช่วงโควิดนำได้ใกล้ชิดกัน เวลานั้นเวลานี้
แล้วก็บ่ค่อยไปเบิ่งกันเดะแต่กี้เนาะ
ได้ไปเบิ่งกัน อืม
บ่ได้เบิ่งกันแหล้วต่างคนต่างไปเฮ็ดงาน
บ่ค่อยต่างคนต่างมีงาน
บ่ บ่รู้จักกันเลย อ้ายหั้นบ่รู้จักคณะอื่นเลย รู้จักแต่คณะเจ้าของ บ่ค่อยได้ไปเบิ่งหมอลำ
รู้จักแต่ชื่อเพิ่นแต่ว่าบ่รู้จักเป็นการส่วนตัว
รู้จักแต่ชื่อเออ บ่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ดีใจพี่น้องมาพ้ออ้าย ปกติก็บ่ค่อยพ้อกันดอก คันบ่ คันบ่เป็นงานแบบอันนี้กัน
โอ้อ้ายว่าสิอั่น ทักหาว่าสิลองให้เขียนกลอนลำเรื่อง อั่น อั่น ผัวทรยศให้มันจบ
ชอบ
เออ อ้ายห่าห่าอ้ายเอามาเล่น
โอ้ มื้อนั้นน่ะ
เออ เก็บข้อมูลไว้บ่หั้น เอ้า
มี มีอยู่ในไฟอั่น
เออ
iPad ครับ
คือคือแต่งให้มันได้จัก10ฉากนี่ก็พอ10 11ฉากแต่ว่า
พอดี เดี๋ยวนี้ท็อปลำ10ฉากเดะ เงินเต็มมาเอามาเฮ็ดเหลือ10ฉาก
ติ
แจ้งพอดีจบพอดีจบซุมื้อ
โอ๊ยมันเดี๋ยวนี้มันก็เต้ยหลายเนาะ
อืม
ครับ
เมื่อวานนี้เขาดึกกวดขึ้นไปเทิงเวทีอ้าย
นั่น
เออ เขี้ยวตั้งแต่ตลกพู้นดึกขึ้นไปเลยเดะ
ว่าว่าบ่เต้ย
เออ ก็เลยว่า โอ๊ย
เป็นเทิงอ้าย เป็นเทิงครู เป็นเทิง idol เป็นเทิงซุอย่างพี่น้องเอ๊ย แต่กี้ข้อยมักเลาหลายข้อยมา ข้อยใส่ชุดนักเรียนมาเบิ่งเลาเอา <laughs> ส่ำใด จน
จนได้มารำคู่กันนี่
จนว่า จนว่าเฒ่าซาอ้ายแล้วเดี๋ยวนี้
ได้มารำคู่กันนี่ ยี่สิบแปดปี นายท็อป อั่น นารากรก็ส่ำกันติ
แม่น แม่นครับ
รุ่นเดียวกัน
มากก่อนก่อนอยู่ปีหนึ่ง
มันก็ตามวัยเนาะสู
ครับ
ต่อไปหมู่อ้ายก็สิเล่นเป็น อั่น พ่อพญาเป็นอิหยังก็สิเฒ่า อันนี้ก็
ไอ้แก่นั่นล่ะเป็นคำเหมือนเดี๋ยวนี้นารากรน่ะ แต่ว่าตอนขอเข้าเป็น อีกผู้หนึ่งเป็นไอ้แพทย์ ไอ้แพทย์เอง
อืม เมื่อวานพ่อก็โทรหาอ้าย ห้าโมงแลง
แมน
มันบ่คือสมัยผู้อ้ายเล่นเลย
เอาก็อยู่ช่องหัน
คนฟังลำเนาะสมัยอ้ายเล่นเนาะ สมัยนี้ฟังก็ส่วนน้อย
อ้ายบ่เคยสนใจไผเพราะคานอน
เอาไม่ไป
เอาเขาเขาอีหมดอยู่ทางหลังบ่ติเด้โทรเบิ่ง
เอาแต่กี้ก็นั่นอยู่ยามไป อั่น
ไม่ไปบ้านแม่เหรอ
ทางนครพนมทางอิหยังจั่งซี้น้อง
ผ้าห่มแดงกับเสื้อแขนยาวเขียว
เออ
อีหลีเสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาวม่วง
เอาสรุปแล้วอีน้องไม่ไปบ้านแม่จอยเหรอ
น้องก็ไปหาก็ ตามสบายเด้อล่ะ
เหรอ
เลาก็นอนอยู่เทิงร้านหมอลำแล้วก็นั่งเฝ้าเลาอยู่หั้นล่ะ
ไปหรือไม่ไปนะ
หมานบ่ปีนี้
ก็
ก็สิมีแต่เก็บอย่างเดียวตั่วบ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่เงินก็มีหมดแล้ว
บ่ได้ไปได้มาแล้วอ้าย
เรือนก็เฮ็ดแล้ว เรือนก็เฮ็ดแล้วรถก็มีแล้ว
แม่หมูเด้เอาหยัง
บัดนี้มีแต่เก็บอย่างเดียว
ก็ใช้จ่ายประปราย
เราซื้อไป
เล็กเล็กน้อยน้อยไปนี่ล่ะ
บ่บ่เฮ็ดหยังอีกแม่นบ่
บอกอีพี่ไปซื้อแล้วเนี่ยแล้วอะไรหยัง
เฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่แต่ว่าก็
มาซื้อที่อ้ายแหน่ล่ะอ้ายอ้ายขายที่อยู่
กินเรากินอยู่
รักให้ตลอด โอ้ยอยากสิเอาเงินไสไปซื้อดอก
เอ้า ซื้อไว้ซื้อไว้เก็ง
มีเงินมีคำปานนั
นี่เราไป้
กำไร
น
คือบอก
อันอยากได้เงินได้ซ่านบ่ล่ะไปซื้อไปสารคามจักหลังบ่
เออซื้อเรือนสารคามก็ได้
เออ
ซื้อเป็นที่ก็ได้
ซื้อไว้ก็บ่มีประโยชน์เด้มันอันนั้นไปเออ
ห่าง เอ้า ห่างเที่ยโตต่อไปมีเงินอยากเฮ็ดหอพัก
คอนโดน่ะ
เออ
หอหยังไว้สำไว้ใช้
ปล่อยให้คนเช่านั่นโน่นนี่ก็ได้เดะนี่เออ
ไว้ท่าเก็บกิน อ้ายมีที่เปล่าล่ะ
ยิ่งซอยกูแม่เขาเจ้ามาเฮ็ดงานเป็นทีมแท้
สีนวดไปล่ะเราสีนวดไป
ไปแล้ว
เพิ่นมาเฮ็ด
อีโมดไปแล้ว
เพิ่นมาเฮ็ดงานเป็น
บ่
อืม
เอาไว้ก่อนบ่ซั่นบ่
ทีมแท้
นั่นมันว่าบริเวณเลยว่าซั่น
เนาะคันมันบ่หลังละหลายล้านเดะแม่นเรามันบ่ได้อยู่เราก็ปล่อยไว้ให้คนเช่าก็ได้เดือน
โอ้สมพอได้เดะมันจั่งได้เนาะบัดใด
เดือนละ 7-8,000มันก็ได้เงินเดือนเงินหยังคือเก่าเดะล่ะชอบอืม
อืมโอ้ โอติ
มันก็เป็นทรัพย์สินเจ้าของ
เออมันเป็นทรัพย์สินเจ้าของเดะ
อีหลีหมอลำมันบ่แน่บ่นอนเดะล่ะ เดี๋ยวนี้มันก็ดีอยู่แล้ว
อืม
ซื้อที่อ้ายจักไร่หนึ่งไว้นี่อ้ายขายให้ถูกถูก
อืม
ที่ปรึกษาฉันเองเนาะอีน้องเนาะแม่
อืม
อ้าย
เพิ่นก็บอกว่ากูว่าจั่งซี้ล่ะ
อ้ายสิขายให้
มันจั่งได้มาอยู่ติ
แจ็กกี้อย่าช็อตฟีลหลาย
ปิดวงเราไลฟ์สดเอิ้นไปลำนำอีกแหน่เด้ออยากไปอยู่
อืม
มักหลายอยู่
อันท็อปไปนำกันน่ะว่าสองสามเที่ยพู้นเดะเนาะ
ไอ้ใจเกินร้อยมักหลาย
อันเปิด
ว่าตั่วแต่นี่
ต้องอ้ายพาเฮ็
ประเด็น
ก็ลำบ่หวาด
ดเฮ็ดลำ
เป็น
บ่ไหวเดะ
เลียงแหมต้องมักหลาย
เป็นจั่งใดเป็นตาให้เปิดประเด็นบ่นี่
เปิดเอ่อฮะ
อืม
เปิดประเด็น
อันหมอลำคณะเสียงสะกิดใจหั้นแหมอิหยังเกาะ
โอ้โฮ
คือว่าซื้อที่ซื้อทางไว้แล้ว
โอ๊ยอย่า อย่าบ่ต้องเฮ็ดดอกหล้า อย่ามาเฮ็ดแข่งกูเถาะ
อย่ามาอย่ามาจับจุดตะกูหลาย
อย่ามาเฮ็ดแข่งอ้ายเถาะ พากันอยู่ม่อม่อแม่แม่แหน่
เจ้าล่ะพาน้องนุ่งเป็นน่ะ เห็นบ่เขาลามไปเบิดเลย
เออ สิสิมาว่าเป็นญ้อนกูพากันตั้งวงผู้นั้นก็อยากตั้งผู้นี้ก็อยากตั้งเซา
ก็มันตั้งง่ายติติ
อืม
มันก็บ่ยากดอกแต่ว่าอย่าเฮ็ดมาแข่งอ้าย
เอาไปมาเกิดขึ้นหลายเนาะ
กูสิอิจฉาสูเดะ
อืม
กูเว้าอีหลีเด้อนี่กูบ่ได้เว้าเล่นเด้อ
เออ
อีหลี
พ้อน้อง น้องชายอันนี้เห็น
ก็สิอยู่จั่งซี้เนาะ
น้องท็อปตั้งแต่น้อยน้อยตั้งแต่เรียนมัธ เรียนบ่ทันจบ แต่กี้เพิ่นเป็นลำซิ่ง
สิบ่ไปไสมาไสได้
อันเว้าหาตลอดตามนี้เลย
พาพี่น้อง
บ่ดอก
เนาะ
พาพี่น้องมาเบิ่งวิถียูทูบเบอร์ของใจเกินร้อย
ยินบ่เว้าหาตลอด
อันนี้น้ำนิ่งนี่
เว้า
น้ำนิ่ง
เฮ็ดหยังก็จะว่าเอามาคือไอ้บอยแต่
จริง ๆแล้วส่ำน้อง
เว้าดู
ครับผม น้ำนิ่งนี่ส่ำน้องในไส้เลยเดะ แต่ว่ามันระเหเร่ร่อนไปดวงสัญจร
อืม มันมันทรยศเนาะก็ธรรมดาล่ะอืม
มันดวงสัญจรมันเลยได้หนี
ตื่น ตื่นแล้ว ตื่น
ดีครับ ดวงสัญจรมันเลยได้หนีจากกันที่จริงแล้วส่ำส่ำพี่กับน้องทำหัวกันออก
โอ้คันแม่น ออกไปอีแจกมาซื่อๆนี่ล่ะคันแม่นบ่คันแม่นอยู่อีแจกมันบ่ได้
โอ้สละหนีแก
โอติ
มา
เออ
ดอกสันจรนั้นดอกจรจัด
เอาอยู่นำกันมันสิตายติ
ดอกจรจัด
ฮะ
อยู่นำกันมันสิตาย
บ่แล้ว
ก็อยู่แต่น้ำอิ่มแหล้วพอดีอยู่น้ำอิ่มก็ได้
เสียสอง เสียสองถ้ำอยู่ตัวเดียวกันบ่
เออ
แต่แตก
ได้
อืม
เสือสองตัวอยู่ตามเดียวกันบ่ได้
อืม
โอ๊ย
เสือสองถ้ำอยู่ตัวเดียวกันบ่ได้แต่เท่านั้น
สิไปมาแต่กับพ่อจิ๋วกับพ่อเปียไว้อยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเห็นหมอลำ
อันอันลูกระเบียบเพิ่นสิมาขอความ
สวัสดีครับผม
ที่แรกว่าสิเมื่อแล้วเดะนี่บ่เห็นหมู่เจ้าครับ
ที่สองก็เลยบ่เมื่อบ่
บ่พระเอกท็อปว่า
ที่สองก็ได้ถ้าเบิ่งใจป้าป๋าอยู่ว่า
อือฮึ
โอ้ยเป็นอะไรจะหายใจออกบ่เนาะนอนในรถ
รับบ่
แม่นมแม่นมอ่านว่าควรออกปากแล้ว
บ่
บ่พระเอกท็อปว่าเลี้ยงอเมซอนหัวหน้าข้อยเลยอยู่ต่อ
อืม
นี่
อันได้ยินว่าไอ้ท็อปมันนั่นหมานนะ มันว่าอ้ายข้อยคืออยากเลี้ยงอเมซอนเจ้าแท้ว่าซั่น
เออ เออ เนาะ
เสียหายเบิด
อยู่ก็อยู่ต่อกันว่าติ
อ้ายก็เลยเอาอยู่ก็อยู่
มูนี่นี่มันจะเข้าไป
จับจุดแล้วกูเขาเจ้าเฮ็ดงานเป็นทีมเนาะ
หือ
แม่นๆ
ขนาดใส่เฮาเอิ้นกันมาแหม
ไปเบิดแล้ว
อีหลีว่าหลอกขายที่
เอาไปหมดแล้ว
เป็นผู้ซอย
เอาอีหลีเดะล่ะไปเบิ่ง
เอาเมื่อกี้ก็เห็นหลายคนอยู่
ไปเบิ่งก่อน
อืม
เบิ่งหยังโอ
ไปเบิ่งไปซื้อไว้ก่อนก็ได้
้ย เอาเงินใส่ไปซื้อไว้
นี่เด้มึงคือว่ามึงสิซื้ออันนี้อ้ายคือบ่ซื้ออันนี้เอา
โอ้ยังยังบ่ลืมอยู่เนาะ
เออ
อืม
เจ้าก็เอาให้โลดเปียงปันมูลให้
ติ
เอาซะ
น้องนุ่งโลดเปียงจะจะคิดยากปานนั้นน่ะ
บัดนี้ยามพักวงเจ้าไปอยู่สารคามมันก็บ่ได้ไกลเดะส่ำอยู่อำนาจขอนแก่นนี่อีหลี
แม่น มันเป็นศูนย์กลางที่สารคามน่ะ
เออ
ไปขอนแก่นก็ง่าย เมือบ้านโตก็บ่ไกลแม่นบ่
เออ
แม่กูกินข้าวกับหยังเนาะ
เออ อือฮึ
ตื่นไปเนาะ
อีหลี
คิดฮอดแม่กูแม่จั่งซี้
ใส่เข้าไป
ดี
จักแล้วล่ะติจักหลังเจ้าเฮ็ด
อีก
ว้ายเฮ็ดรอบแรกเกาหลัง
บ่อย่ามาซื้อเรือนซื้อที่เปล่าไว้ถ้าเฮ็ดหอพักไว้ถ้าให้คนเช่าเก็บกิน
เอาแน่ เอา
เจ้าของบ่อึดเงินบ่เก็บเอายามนี้สิเก็บเอายามใด
เอาไปเอามาเขาสิซื้อเรือนกู
ฟังเอาฟังเอา
อืม
เออเป็นน้ำมีน้ำอายน้ำไส้หั่นนะ
อ้ายมีอ้ายมีอยู่แปลงนั้นหมอเลยสองไร่อ้ายแบ่งเอาไร่หนึ่งก็ได้คันบ่คันผู้อื่นอ้ายบ่ถามนั่นเดะบ่ได้มาหวังดีกับคน
นี่ดี กันเองไร่ละล้านแปดนึงแหม
แต่ผมคือเจ็บท้อง
บ่แม่นเดะไอ้ไอ้อัน
และ ฮะ
แจ็กกี้ล้านแปดบ่ได้มันขาดทุน
นี่
ไปเว้าไปตกลงกันซะก่อน
นี่ นี่นะเจ้าของที่กับนาย
เอา นี่
ถามกูเนาะ
หนาคือบ่บ่เว้าความเดียวกัน
บ่เลย บัดบัดพอสิได้มันได้หน่อยโพดว่าเอาแม่
เดี๋ยวปานแดงมาอยู่คือมาอยู่หัวเข่าจังซั่น
ใส่อุ้ย
ว่าเขาตีใส่ติ
บ่
พระเอกระเบียบมีแต่คนหล่อๆว่าซั่นเออให้มันผู้ให้แต่ใจเกินร้อยนี่ล่ะ
เออเปิดคือว่าแก
อืม ผู้ดีแต่คณะระเบียบนั่นล่ะ
อืม
ข้อยก็เคยอยู่ระเบียบอยู่เดะ
อืม
แต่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 สองร้อยสิบสี่ปีที่แล้ว
แต่ว่าเจ้าเคยอยู่ล่ะเขาเลยว่า อืม
โอ้ยแต่กี้ก็ โอ้บ่ได้รองพื้นแหล้วหน้านวลอุบหุบ
เงินน่ะ
ไปที่คือว่า
เขาได้ประกาศว่าพระเอกหนุ่มหน้าใสใจเกินร้อยแล้วเนาะ
เออ
แม่น
บัดนี้เดี๋ยวนี้ห้าม
กรีดตาว่าอันหีตาว่านิ้วโป้งมือแหมกรีดอายไล
มัน
เออ
เนอร์แหมก็เป็นตาเบิ่งว่าซั่น
เออ
ใส่ขนตาเทิงข้างเทิงข้างล่างพู้นเดะ
งามอ้ายงามอีหลี
เดี๋ยวนี้ก็หา
คิ้วดี
งาม
มือมันก็ติดตาล่างนี่
เนาะแบบ เอา
เดี๋ยวนี้
เออ
อันฝาท่องบ่เหรออันนั้นเนอะ
ปานแมว
อาย
ฝาท่อง
เป่าขึ้นไปแต่ละเที่ย
ไลเนอร์ฝาทอง
อายไลเนอร์ฝาทองแต่กี้ โอ๊ยแต่กี้แนวมันก็เราคือเขาเจ้าเคยพาใช้อิหยังก็ใช้อันนั้นแหมบ่กล้าไปซื้อเครื่องสำอางแบบใหม่
แม่น
เออ
เดะคันว่ารองพื้นเขาบ่มักจั่งซี้เขาใช้เขาบ่มักเจ้าของก็ใช้แต่เขาบ่มักคือกันอายไลเนอร์ฝาทองบัดนี้ยามให้มาบัดนี้ มัน
ไหลเป็นกัน
แม่นมันไหล
มันไหล สะอันลำโศก
เอาอั่น แม่ยิ้มก็ยังใส่อยู่เดะ อั่น Cover มากับ
ใช่
อั่น
บ่บ่อายไลเนอร์ยี่ห้ออื่นก็ใช้ยาก
ดานอต
อืม
อ้ายก็ใช้ฝาถูกกับฝาทองอยู่
แต่ฟ้าทองมันเข้มดำมันดำ
ฝาทอง
เออ
เข้ม
มันมันดำ
มันดำสนิท
งามเงา มันเงา มันเงา
เวลาล้างออกมันก็ไงแล้วเบิ่งคิ้วพ่อใหญ่ธินกรเดี๋ยวนี้กันฝาทองคือกันล่ะไปเขาเลี้ยวเบิ่งไกลๆมันอีปิงแล้ว
ฟ้าทองคือเก่าบ่
<laughs> ฝาทองงามอีหลี
อ้ายมื้อนี้อัดลาเด้อ
ไปอะไรมา
ลาเฮ็ดหยัง
อาจจะไปน้ำระเบียบ
โอ๊ย ไปเลย
ไปเลยเนอะเอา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 ต่อ
หมายความว่าไปเลยเดะ
ไปเลยนะแม่เอาแบบนั้นแม่
เอาแม่นอีหลีรถรถซุมนั้นอีหลีเลยเขาคือบ่ลงรถ
น้องท็อป
พระเอกระเบียบ
เขาบ่เห็น
ขาย
มันหล่อเขา
หรือเปล่าเขาหลับ
ก่อนลำมาแลกกับ
บ่เห็นเขาบ่เห็น
เขาหลับ
เขียนก่อนลำให้มันแล้ว
พวกเอาเขานำเปียง
ลำเรื่องผัวทรยศ
ม่วนอยู่เด้เนาะได้ใจอยู่ไม่จบแบบไหนเนาะจบแบบสะสมบ่อ้ายก็ต้องเรียนเรียนเลยเรียน
บ่แล้วเนาะแต่ให้เราออกสองสากก็พอแล้ว
ไปนะ ขอบคุณขอบคุณแจ็คกี้นะ
เฮ็ดบาปเราหลายเงี้ยเราออกหลายๆ
อ้าย คือสิเฮ็ดคืออ้ายทนอ้ายบ่แม่นผัว
จบแบบนั้นก็ได้จบแบบ
มันได้พอเปลี่ยนนาทีบ่บูโทรศัพท์กูฮ้อน
จบแบบตาบอดจบแบบตาบอดจบแบบขาลอยเป็นบ้าอย่างนั้น
ต้องให้ผู้อื่นไปเล่นบทนี้อ้ายเล่นบ่คือ
อืม
ชีวิตจริง
แม่นมสิอดใจไหวติบัดนี้
พระจัดสรร
ไปดูหม้อก่อนไป
ชีวิตจริงอ้ายอ้ายอ้ายบ่มีนิสัยแบบนั้นนะอ้ายจินตนาการบ่ออก ว่าผัวทรยศนี่มันเป็นจั่งใดนี่อ้ายย้านอ้ายเล่นบ่คือที่บทบ่แตก
เออเอาผ่าน
เอานกกระจาบก็ได้ไป
คันมึงเล่นสิคืออยู่
อืมแม่นอันนี้เห็นนำ
บักทรยศ
เฮ็ดมันจบนกกระจาบ
มันได้จักฉากเดี๋ยวนี้เฮาเฮาเฮ็ดอะไรมื้อนั้นมันได้จักฉาก
สาม
สี่ฉากอืม